สวัสดีจ้า มื้อนี้ นุ้ยคนลำโขง CHANEL สิมาอัปเดตต้นไม้ ต้นไม้มงคลได้มาเพิ่ม ว่า ได้มาเพิ่มอีหยังแน่จ้ะ ของมักของนุ้ยคนลำโขง CHANEL เห็นบ่ได้เลย เห็นแล้วต้องซื้อ ต้องซื้อมาติดบ้านไว้อะนะ แบบมันเป็นความมักพี่น้อง แยงคือจั่งลูกน้อยนี่แหม ไผก็เป็นอยู่บ่ เห็นมันออกใบมามื้อหนึ่งสองมื้อ แตกยอดออกมาก็ดีใจพี่น้อง มีไผเป็นบ้าคือกันอยู่บ่จ้ะ ไปเบิ่งกันเด้อจ้ะ ได้มาเพิ่มอีกแล้วจ้ะ นี่แหม เขาฮ้องหยังนะ เสน่ห์จันทร์แดงบ่ อันนี้ขอมาบ่ได้ซื้อ ได้มาสองต้นก็เริ่มออกใบ อันนี้คือใบออกใหม่ อันนี้คือ ว่านเศรษฐีก้านทอง แล้วก็อันนี้ก็ ต้นนี้คือหยังนะ ไอ้บ่หงส์หยกกะอะไร ตาละแม่กุสมา สองอย่างนี่แหละ ชื่อเพิ่นนะ อันนี้ก็บ่ได้ซื้อ เปลี่ยนกันกับอา เพิ่นเอาต้นอันนี้มาเปลี่ยนเอา เปลี่ยนกันกับต้นนี้ ก็เลยได้มา ก็แตกหน่อออกก็สิขยายพันธุ์ อันนี้ก็ได้มาใหม่ อโกดิมา อโกดิมามันน่าจะ อิหยังนะ มีชื่อของมันอยู่ แต่ว่าชื่อรวมๆของเพิ่น อโกดิมา อโกดิมา หรือหยังสักอย่างนั่นแหละพี่น้อง นี่ แล้วก็ต้นนี้ บ่จักชื่อเลยต้นนี้ แล้วก็อันนี้ มาใหม่ เบิ่งดู แก้วสารพัดนึก ใหญ่ขึ้นหลายเติบแล้ว อันนี้ก็ถุงทองก็เพิ่มขึ้นหลายใบละ นี่ แต่เอามาต้นน้อยๆหนึ่ง ใบน้อยๆ ทั้งใบข้างล่างแหม นิดเดียว บัดนี้แตกใบใหญ่ออกมาแล้วพี่น้อง แล้วก็ต้นนี้ อันนี้น่าจะเป็น ไอ้อิหยังนะ อิหยังเพิ่นว่าหมื่นปีเห็นไหม อันนี้ก็ออกใบอีกแล้ว แก้วสารพัดนึก อันนี้ก็อมพี่น้อง สะออนแต่ต้นนี้แหละนี่ ใบบักใหญ่เลย หอเงินหอทองนะแม่ นั่งเบิ่งก็มีแฮงมีความสุข สวยงามตามท้องเรื่อง นี่แหมท่านผู้ชม มันเป็นจุดเล็กๆของบ้าน แต่ว่ามันเป็นจุดที่มีความสุข นั่งมองก็ดีใจไหม เห็นมันแตกใบออกดอก ท่านผู้